ไหนกลับไปดูทองแล้ววันนี้เอ้ยไม่ใช่แล้วอ้าวล้านแตกแล้วสิถ้าอย่างนั้น
Audio Jungle.
นี้บวกอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญมา หกแสน กว่าบาทว่าเป็นช่วงเวลาที่จะเก็บกำไรคือแนวรับสำคัญนะฮะก็ตีแนวต้านไว้เนี่ยที่ที่เดียวกันใกล้ๆเคียง Indy System Trade แต่สำหรับ Indy System Trade ไม่ต้องตีแนวรับเองให้ auto นะฮะทองก็ยังขึ้นไม่หยุดนะครับตอนนี้มา หนึ่งหกเก้าแปด แล้วนะครับบวกไป สองหมื่นสามพัน แล้วนะฮะ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย เหรียญคืออะไรจริงๆแล้วก็จะบอกว่าความรู้ทางเทคนิคเนี่ยก็สามารถจะทำกำไรได้ในทุกๆตลาดถ้ามันกราฟมันก็คือกราฟแล้วถ้าเข้าใจกราฟก็วางแผนได้เมื่อวางแผนได้ก็ทำกำไรได้คุมความเสี่ยงได้แต่ถ้าไม่เข้าใจกราฟอาจจะทำให้คุณขาดทุนเราจะปิดเท่าไหร่ดีเนี่ยตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะฮะเริ่มโลภเริ่มโลภใจสั่นใจสั่นการทำให้บวกเนี่ยไม่ยากแต่มันอาจจะยากตรงที่จะปิดกำไรตรงไหนจะคุมความเสี่ยงยังไงจะควบคุมความโลภตัวเองยังไงอย่างที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือผมก็โลภอยู่ปิดประตูการขาดทุนก่อนนะครับมีกำไรพันเหรียญแบบนี้ครับปิดประตูการขาดทุนเรียบร้อยนะฮะเหลือแค่รวยมากหรือรวยน้อยนะตอนนี้เราก็จะมีแต่ เอส แอล แบบกำไรแล้วนะฮะลุ้นไปฮะ ไหนกลับไปดูทองแล้วก่อนนี้ อยู่แล้วฮะยังอยู่ที่เดิมเลยเหรอ เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว สามหมื่นสามพัน แล้วนะฮะอ้าวล้านแตกแล้วสิถ้าอย่างนั้นตายแล้วควรปิดไหมเนี่ย แบบนี้ต้องปิดไหมอ่ะ สามหมื่นสามพัน คูณสามสิบเอ็ดบาทเข้าไปก็น่าจะล้านหนึ่งนะฮะคุณ รอบนี้ใช้อยู่ที่ แปดพัน เหรียญนะจริงๆมันใช้ไป เจ็ดพัน เหรียญนั่นแหละแต่ว่ามันโดนถีบตกรถมารอบหนึ่งกำไรมาพันหนึ่ง แปดพัน เหรียญทำกำไรมาได้ สามหมื่นสามพัน เหรียญบวกมา แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง สี่เท่านะฮะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรอบนี้นะแต่จะปิดแล้วเหรอ พันเจ็ดร้อย แล้วนะปิดไหมอ่ะ ล้านหนึ่งปิดไหมแต่จริงๆก็สามหมื่นสี่พัน แล้วนะครับไปแล้วฮะไปอีกนะไป พันแปดร้อย เลยได้ไหมอ่ะ สามหมื่นห้าพัน แล้วนะครับเอาไงดีนะเนี่ยข้างบนนี้ดีไหมหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเนาะเอา สามหมื่นห้าพัน แล้วนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะโดนหาว่าเป็นมิจฉาชีพอีกนะทำไมคนเราชอบคิดว่าคนอื่นเป็นมิจฉาชีพวะไม่เข้าใจนะฮะไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเลยใช่ป่ะไม่ดูก็ไม่ต้องดูดิวะเออไม่เชื่อแล้วก็ยังแบบเออจะไปพิมพ์คอมเมนต์อุตส่าห์สละเวลามาคอมเมนต์ประหลาดประหลาดคนเราแม่งไม่ใช่ก็ผ่านไปดิวะเนอะอ๋อนี่มันชนแม่น้ำตื้นชนแม่น้ำไอ้หนึ่งชั่วโมงอยู่นะครับ ผ่านไหมอ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสามหมื่นหกแล้ว นี่ไหนๆก็ปิดประตูขาดทุนไปแล้วนะฮะโอ้ยคุณเนติพงศ์ พูดแบบนี้ผมจะกล้าปิดไหมเนี่ยจริงๆก็มาขนาดนี้แล้วเนาะแต่ว่ากลัวมันจะถอยจังเลยอะฮะที่ถามไม่ใช่อะไรไหวไม่ไหวไม่ใช่กราฟนะคนเนี่ยทนไหวไม่ไหวจริงๆแล้วมันก็จะบอกว่าไงดีคนเราไม่อยู่ที่ทัศนคตินะฮะพอคิดว่ามันไม่ใช่อะไรก็แบบเสียโอกาสในการไปเรียนรู้ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วไม่รู้เขาเป็นอะไรกันล่ะเขาชอบเขาท่องกันมาหรือเปล่าหุ้นขาขึ้นมันก็ง่ายสิเทรดยังไงก็เขียวผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็โพสต์พอร์ตเขียวๆมาดูกันดีกว่า เริ่มย่อนะฮะทองนะอาสามหมื่นสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มน่ากลัวนะฮะอ่ะมาเรามาปิดกันดีกว่านะครับความรู้บวก mindset ทำให้คุณทำกำไรได้ มีระบบที่คุมความเสี่ยงได้ ก็จะทำให้ทำกำไรได้ง่ายขึ้นไปอีกคุณธวัชชัยบอกรู้เงินกับเล่นเอง เริ่มแทงกลับขึ้นมาแล้วนะฮะอ่ะเป็นสามหมื่นสี่อีกรอบเออแต่ก็ถือว่าล้านแตกอะเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะยืนแนวรับแล้วด้วยนะฮะยืนแล้วด้วยนะยืนขนาดนี้แล้วจะยังไงยืนแบบนี้แล้วต้องรอไหมอ่ะยืนแบบนี้นะฮะสามหมื่นสามผมว่าผมปิดดีกว่านะครับ สามหมื่นสามพันสามหมื่นสามหมื่นปิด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 โอเคไปล้านแตกจบนะฮะโอเคทำกำไรมาได้ สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะฮะ profit รวมทั้งหมด สามหมื่นสองพัน นะครับจากเงินตั้งต้น แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญกำไรไป สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญพอร์ตโตมารวมแล้วเป็น สี่หมื่น เหรียญนะฮะเดี๋ยวขอรอสัก สามหมื่น เหรียญไปเข้าหุ้นแล้วก็ที่เหลือเก็บไว้เทรดต่อนี่คือการย้ายเงินออกเพื่อลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นคุณก็จะเหลือเอากำไรไปเทรดก็เทรดแบบไม่มีความเสี่ยงนะครับ